เดี๋ยวก่อน
เรียนแบบนั้นเราว่ามันแพ้ชะนีไข่หนึ่ง
เขาก็มาบินให้วันวันนี้ก็ก็มามามาบินเทสเนี่ย
ไม่ถ้าเราลองจับมือกันหลาย
เนี่ยแล้วก็ บอกเห็นเห็นได้ข่าวว่าประกัน
ๆแล้วเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นการการันตีอ่ะ
ด้วยฮะ ไปถึงทุเรียนกาปงมาเลยสายกากาปงมาเลยติดไป
ใช่มันเป็นต้องการันตีอ่ะ
นะครับตีจนน่วมเลยเขาแกเอามาให้ตีกันอ่ะ
นี่นี่เดี๋ยวครั้งหน้าเรา
ติดรู้แล้วนี่กี่วันถึงเก็บได้ครับ
อ่าเก้าเก้าเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวันนะครับสำหรับสำหรับทุเรียนสายพันธุ์สาลิกา
เพราะวันนั้นที่เห็นกำลัง
ใช่ไหม ว่า
อุ้ยอยากชิมด้วยจัง
โอ้ไส้สนิมนอน
ยังไม่ออกพูดจริงอ่ะ
มดมาเลย วางเลยติ๊กวางเลยโอเค
เดี๋ยวนี้ขายต้นเท่าไหร่
เอากิน เอากินกินอีกที
เอาไม่ใส่ไว้ไหนอ่ะ คือนึกถึงปี ได้คนซักก่อน
กินคำไปเลยอ่ะ กินเลย ปกติ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
สำหรับปีนี้สภาพอากาศค่อนข้างร้อนจัดมากฮะแล้วก็ทำให้ทุเรียน เราไม่สามารถที่จะเอาน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงได้ เพราะน้ำเราไม่พอเราต้องพยุงน้ำเอาไว้ครับเพื่อเพื่อที่จะรักษาต้นนะครับ พูดถึงว่าผลผลิตติดไหมก็ติด พอสมควรนะครับ แต่แต่ว่าไม่ถึงกับว่าเหมือนปีที่ปีปีที่ผ่านๆมาครับ ทุเรียนสาลิกาเป็นทุเรียนท้องถิ่นเป็นทุเรียน จี ไอ ของจังหวัดพังงานะครับอำเภอกะปงเรา แล้วก็เชิญชวนของแท้แน่นอนครับอำเภอกะปงครับ ทุเรียนสาลิกา
ราคาก็เริ่มต้นที่ สองร้อยแปดสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ถ้าเป็นไซส์เล็กก็ สองร้อยยี่สิบ บาทครับ
ครับ
ก็เริ่มมาประมาณสัก สี่ วันแล้วครับเริ่มเริ่มเข้าสู่
ครับ ครับอ่ารสชาติทุเรียนสาลิกาปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ปีนี้ผมว่าอร่อยกว่าทุกปีนะครับ เพราะว่าฝนแรงนะครับ ฝนมันน้อยทำให้เนื้อของทุเรียนสาลิกาเนี่ยแห้งไม่ไม่ไม่แฉะนะครับ แล้วก็ผมว่ามันอร่อยกว่าทุกปี แต่ว่าลูกลูกเนี่ยไม่ไม่ไม่โตเหมือนทุกปีนะครับ
ครับ
ลูกลูกอาจจะเล็กกว่านิดนึงเหมือนทุกปีเนี่ยอาจจะมีสองกิโล กว่าสองกิโลห้ามีแต่ปีนี้ไม่มีไม่มีเลยนะครับ ก็มีแค่โลหกโลเจ็ดอะไรเงี้ยใหญ่สุดแล้วนะครับก็ผมเองก็เป็นเจ้าของไร่สุขนิรันดร์นะครับ ก็ขอเชิญชวนแฟนพันธุ์แท้ที่ชอบทานทุเรียนสาลิกานะครับ ก็แวะมาชิมทุเรียนสาลิกาได้ในอำเภอกะปงนะครับเป็น original นะครับ ทุเรียนที่ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่นี่นะครับ ที่อำเภอกะปงจังหวัดพังงานะครับ ทุเรียนที่ได้รับตราสัญลักษณ์จาก จี ไอ จากกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่เป็นสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่าทุเรียนสาลิกาเนี่ยปลูกที่อำเภอกะปงเนี่ยอร่อยที่สุดนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาชิมได้นะครับ ร้านผมอยู่ที่ถนน สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ หน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหมอนะครับ